สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์แสนสนุกของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สอนโดยคุณครูพุทธนะคะ เรามาดูว่าวันนี้เราจะอยู่ที่เรื่องอะไรนะคะ วันนี้เราขึ้นหน่วยใหม่เลย เป็นบทที่สอง บทที่สอง เรียนเกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสน มาดูนะคะ เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนคือการบวก เรื่องที่สอง การลบ เรื่องที่สาม โจทย์ปัญหาการบวก เรื่องที่สี่ โจทย์ปัญหาการลบ แต่ในชั่วโมงเนี้ยเรามาเรียนเกี่ยวกับการบวกนะคะ การบวกจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสน บวกที่มีทดกับบวกที่ไม่มีทดนะคะ เรามาดูตัวอย่างก่อนเลย เขาบอกว่าร้านทองแห่งหนึ่งนำทองคำมูลค่า หกหมื่นสามพัน บาท เห็นไหมคะ มาทำเป็นสร้อยคอโดยคิดกำเนิด สามพันหกร้อย บาท ร้านทองจะต้องตั้งราคาขายสร้อยคอเส้นนี้อย่างน้อยเท่าใด เรามาดูพร้อมกันนะคะ อ้าว คุ้นหรือยังหลักลูกคิด เอ๊ะ หลักลูกคิดตัวเนี้ยทำไมมีลูกคิดที่ถูกแรงเงาหรือระบายสีซ้อนกัน สีส้มกับสีเหลือง สังเกตดูนะคะ ราคาทองคำกับราคาค่ากำเนิด หลักลูกคิดขวามือของเรานะคะ ขวามือหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เรามาดูก่อนเลยค่ะ ว่าคำตอบจะตรงกับหลักลูกคิดไหม อ่ะ มาดู ทองคำมูลค่า หกหมื่นสามพัน ค่ากำเนิด สามพันหกร้อย เรานำตัวเลขมาบวกกัน ใช่ไหมคะ ศูนย์ บวกศูนย์ บวกด้านขวามือสุดก่อนนะคะ หลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ศูนย์หลักสิบบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ ศูนย์ หลักร้อย ศูนย์บวกหก ได้เท่าไหร่คะ ได้ หก มาดูที่หลักพัน สามบวกสามได้ หก เห็นไหมคะ หก หลักหมื่นไม่มีตัวบวก เรากระโดดลงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ร้านทองขายสร้อยคอราคาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ เราบวกเราหาผลลัพธ์ได้เมื่อกี้เท่าไหร่คะ หกหมื่นหกพันหกร้อย บาท อันนี้ไม่ได้มีทดนะคะ อ่ะ เอาโจทย์ข้อนี้ไปฝึก เขาบอกว่ามาลาสีซื้อสร้อยคอทองคำราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ร้านทองคิดกำเนิด สี่พันแปดร้อย บาท มาลาสีต้องจ่ายเงินซื้อสร้อยคอเส้นนี้เท่าไหร่ เขียนตัวเลขไว้นะคะ ทำขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้เลย เขียนเสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวเด็กๆค่อยคิดนะคะ เรามาดู การหาผลบวกที่ไม่มีทดตัวอย่างที่หนึ่ง นะคะ อ่า มาดู ประชากรของอำเภอหนึ่งเป็นชาย เท่าไหร่นะ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า คน เป็นหญิง หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยสาม คน ถามว่าอำเภอเนี้ยมีประชากรทั้งหมดกี่คน กำหนดให้โจทย์กำหนดให้เลยคะเมื่อกี้ประชากรชาย ตามด้วยประชากรหญิง เรานำมาบวกกันนะคะ อ่ะ เรามาดูพร้อมกัน บวกหลักหน่วยก่อนนะ หลักหน่วยอยู่ด้านไหน ข้างเครื่องหมายบวก ขวามือถูกไหมคะ ห้าบวกสาม ได้เท่าไหร่คะ ห้าบวกสาม ได้คำตอบหรือยัง ได้แล้ว ห้าบวกสามได้ ได้ แปด เอาหลักสิบบวกกัน สี่บวกศูนย์ สี่บวกศูนย์ ได้เท่าไหร่คะ ได้สี่ สามบวกห้า อยู่หลักร้อยนะคะ สามบวกห้าได้ ได้ แปด เห็นไหมคะ เจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสองได้ ได้เท่าไหร่คะ ได้ เก้า แปดบวกศูนย์ ได้ แปด หนึ่งไม่มีตัวบวก เรากระโดดเข้าลงมาเลย เห็นไหมคะ ค่าของตัวเลขนี้นักประชากรทั้งหมดเท่าไหร่นะ นับเลยค่ะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด คน เห็นไหมคะ ถ้าเราวางหลักหน่วยให้ตรงกัน หลักสิบให้ตรงกัน เราจะหาคำตอบได้ เรามาดูตัวอย่างที่สอง มาช่วยกันหาคำตอบนะคะ ตัวอย่างที่สอง กำหนดให้ประชากร ของจังหวัดหนึ่ง เป็นชาย เป็นชาย คือเป็นผู้ชาย หนึ่งล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน เป็นหญิงมากกว่าชาย หญิงมากกว่าชาย สามหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสาม คน ถามว่าจังหวัดนี้มีประชากรหญิงกี่คน เขาบอกว่าการบวกจำนวนนับสองจำนวนในแนวตั้งทำได้โดย โดยอะไรคะ การเขียนตัวเลข ให้หลักเดียวกันอยู่ตรงกัน แล้วนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน เรามาดู ประชากรชาย เห็นไหมคะ หญิงมากกว่าชาย เขาถามว่าหญิงกี่คน เริ่มเลยค่ะ ห้าบวกสาม หลักเดียวกันนะคะ หลักหน่วย ห้าบวกสาม ได้เท่าไหร่คะ ได้แปด หลักสิบ สองบวกหนึ่ง ได้เท่าไหร่คะ คิดนะคะ คิดไปพร้อมคุณครูเลย ได้เท่าไหร่นะ ได้ สาม ถูกไหมคะ อ่า เห็นไหม เจ็ดบวกสอง เจ็ดบวกสอง ได้ เก้า ห้าบวกสี่ ได้ เอ ได้หรือยัง ได้แล้ว ได้เก้า ศูนย์บวกสาม ได้สาม สองไม่มีตัวบวก จับมาใส่เลยค่ะ หนึ่งไม่มีตัวบวก ลงมาเลยค่ะ ดังนั้นประชากรผู้หญิงเท่าไหร่นะ เอานับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปดคน เห็นไหมคะ ผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เรามาดูตัวอย่างที่สามไปพร้อมกัน เอ ตัวอย่างที่สาม ประชากรของประเทศหนึ่งเป็นหญิง สามสิบสองล้านสองแสนแปดหมื่นคน เป็นหญิงน้อยกว่าชาย หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดพันคน ประชากร ในประเทศนี้เป็นชายกี่คน เราเอาประชากรหญิงใส่ก่อนเลยค่ะ ตามด้วยหญิงน้อยกว่าชาย หญิงน้อยกว่าชาย แปลว่าต้องเอามาบวก ถูกไหมคะ เราจึงจะทราบว่าประชากรชายมีกี่คน คุณครูให้เวลาเด็กๆคิด อย่าลืมนะ บวกเลข วางเลขให้ตรงหลักปุ๊บ ใช้หลักเดียวกันบวกกัน ศูนย์บวกศูนย์ได้เท่าไหร่เขียนไว้นะ ศูนย์บวกศูนย์ที่หลักสิบได้เท่าไหร่เด็กๆเขียนไว้เลย ศูนย์บวกศูนย์ หลักร้อยได้เท่าไหร่คะเขียนไว้ ศูนย์บวกเจ็ด อ่าได้คำตอบแล้วเขียน แปดบวกสาม อ่าไม่ใช่เห็นไหม แปดบวกศูนย์ เขียนไว้ค่ะ แปดบวกศูนย์ ตามด้วยสองบวกสอง ตามด้วยสองบวกหนึ่ง ตัวสุดท้ายสามไม่มีตัวบวกหยิบมันมาใส่ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้มีการทด ได้คำตอบแล้วอ่ะเรามาดูพร้อมกันว่าคำตอบ ใช่ไหม อ่าเห็นไหมคะ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ สามสิบสามล้านสี่แสน แปดหมื่นเจ็ดพันคน ประชากรชายในประเทศนี้ เห็นไหมคะ เยอะไหมเยอะ เรามาดูต่อไป การบวก ที่มีการทดบ้าง เมื่อกี้เราดูการบวกที่ไม่มีการทด อ่า เขาบอกว่า รถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนในจังหวัดบึงกาฬ มี หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหก คัน มี หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหก คันที่บึงกาฬนะคะ จังหวัดเลย เท่าไหร่นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสี่ คัน เขาถามว่าทั้งสองจังหวัดมีรถจักรยานยนต์ที่จดทะเบียนทั้งหมดกี่คัน อย่าลืมนะ การบวกจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน และมีการทดให้ใช้หลักเดียว กับการบวกจำนวนนับ ไม่เกิน หนึ่งแสน ใช้หลักเดียวกันเลย อ่ะ มาดู รถที่จดทะเบียนบึงกาฬ ตามด้วย รถที่จดทะเบียนจังหวัด เลย มาดูนะคะ หกบวกสี่ หกบวกสี่ หกแล้วนับต่ออีกสี่ กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นสิบ จ่ายเลขศูนย์ เลขหนึ่งเอาไว้ไหน เลขหนึ่งทดในหลักถัดไป อ่า เห็นไหมคะ มาบวกที่หลักสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หนึ่งไปบวกกับตัวทด ได้หนึ่ง มาบวกคู่ต่อไป เจ็ดบวกหก ได้เท่าไหร่นะ เจ็ดบวกหกได้ สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง ทดไว้ที่หลักถัดไปเลย อ่า เห็นไหมคะ หนึ่งบวกเก้าได้สิบ บวกกับตัวทดหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ทดอีกหนึ่ง เห็นไหมคะ หกบวกสี่ได้สิบ สิบไปบวกกับตัวทดหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวบวกไปบวกกับตัวทดได้สอง อ่า เห็นไหมคะ รถที่จดทะเบียนเท่าไหร่นะ สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบคัน อันนี้คือการบวกที่มีการทด เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลย รถบรรทุกที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพ มี มีเท่าไหร่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหกร้อยห้าคัน จดทะเบียนต่างจังหวัดมีมากกว่าในกรุงเทพ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คัน รถบรรทุกที่จดทะเบียนต่างจังหวัดมีทั้งหมดกี่คัน มาดูค่ะ รถในเขตกรุงเทพ ตามด้วย ต่างจังหวัดมากกว่ากรุงเทพ เรามาทำทีละ ขั้นนะคะ บวกหลักหน่วยก่อนเลย วางเลขให้ตรงหลัก ถ้าเราวางเลขตรงหลัก คำตอบแน่นอน ได้คำตอบแน่นอน ห้าบวกหนึ่งได้ หก ศูนย์บวกสี่ได้สี่ หกบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ หกบวกหนึ่ง ได้ เจ็ด เอ๊ะ ยังไม่ได้มีทดเลย มาดูคู่นี้สิ ห้าบวกห้าได้ ห้าบวกห้าได้ สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่งในหลักถัดไป สามบวกเก้า สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งกลายเป็นสิบสาม สิบสามเราใส่เลขสาม ทดเลขหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าไปบวกกับตัวทดกลายเป็นสิบ นำคำตอบมาเติมเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้สิบ ใส่ศูนย์ ทดหนึ่ง ในหลักถัดมาเหมือนกัน หนึ่งตัวนี้ตัวทดไม่มีตัวบวกเลย กระโดดลงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ คำตอบจะได้ หนึ่งแสนสามหมื่น เจ็ดร้อยสี่สิบหก คัน มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สอง จำนวนรถยนต์ทุกประเภทที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพ เก้าล้านหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คัน จดทะเบียนนอกกรุงเทพ ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน ทั่วประเทศมีรถยนต์ที่จดทะเบียนกี่คัน เอารถที่จดทะเบียนในเขตกรุงเทพมาใส่ วางให้ตรงหลักนะคะ นอกกรุงเทพ อ่ะ มาดูพร้อมกัน อย่าลืมนะ มันมีทด สี่บวกเก้าได้ ได้เท่าไหร่ ได้สิบสาม ใส่เลขสามทดเลขหนึ่งในหลักถัดไป เก้าบวกสองได้ ได้เท่าไหร่คะ ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งกลายเป็นสิบสอง สิบสองใส่เลขสองทดเลขหนึ่ง มาบวกที่หลักร้อย ห้าบวกสี่ได้ ได้ ได้เท่าไหร่คะ ได้เก้า เก้าบวกอีกหนึ่งกลายเป็นสิบ ได้สิบ เราใส่เลขศูนย์ทดหนึ่ง แปดบวกสองได้เท่าไหร่ แปดบวกสองมีแปดนะเพิ่มอีกสองกลายเป็นสิบ สิบอย่าลืมบวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด เด็กๆชอบลืมตัวทดคำตอบเลยได้ไม่ตรง สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกกับตัวทดอีกได้อีกเป็นสาม ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดไม่มีตัวทดใส่เจ็ดเลยค่ะ เก้าบวกเจ็ดได้ สิบหก สิบหก สิบหกใส่เลขหกทดหนึ่ง เห็นไหมคะ สองไม่มีตัวบวกบวกกับตัวทด บวกกับทดได้เป็นเท่าไหร่นะสาม เห็นไหมคะ เยอะไหมคะ เยอะทั่วประเทศจะมีรถเท่าไหร่ เห็นไหมคะ เยอะเลย เท่าไหร่นะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน ได้ทั้งหมด สามสิบหก ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม คัน เยอะไหมคะ เยอะ อ่ะ เสร็จแล้วเราได้การบวกที่มีทดกับไม่มีทดแล้ว เราจะมาฝึกคิด คุณครูมีแบบฝึกคิดให้สามตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะว่า เรา ได้ไหม ก่อนเราจะไปฝึกคิดเขาบอกว่าการบวกจำนวนนับสองจำนวน ทำได้โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ก่อนหน้านี้คุณครูบอกไว้ใช่ไหมคะ ถ้าผลบวกในหลักใดครบสิบหรือมากกว่าสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายมือ อ่ะ เรามาฝึกคิดพร้อมกัน คุณครูกำหนดโจทย์ให้ เห็นไหมคะ กำหนดโจทย์ให้ ดูที่โจทย์นะข้อที่หนึ่ง เรามาแสดงวิธีทำพร้อมกันเลย เอาตั้งโจทย์เลยค่ะ สามแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสาม บวกกับ บวกกับอะไรคะ สามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เอ๊ะ โจทย์ข้อนี้มีทดไหม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน นะคะ สามบวกสี่ หลักหน่วยก่อนนะ สามบวกสี่ ได้เท่าไหร่ ได้คำตอบแล้วเติมเลยค่ะ เห็นไหมคะ คำตอบ ตัวนี้ไม่ได้มีทดเลย คำตอบข้อนี้มาพร้อมกันเลย สามบวกสี่ได้เจ็ด หนึ่งบวกแปดได้เก้า หกบวกหนึ่งได้เจ็ด สี่บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้า บวกสามได้แปด สามตัวสุดท้ายไม่ได้มีตัวบวกเลยกระโดดลงมาเลยค่ะ เรานำตัวเลขนี้มาเขียนด้วยเลขไทย เห็นไหมคะ สามแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เรามาดู แบบฝึกที่สอง อ่า มาดูโจทย์ เขียนโจทย์ไว้ในสมุดนะ ในสมุดแล้วคิดไปพร้อมนะคะ คิดไม่ทันเขียนโจทย์ไว้เดี๋ยวเราฝึกเองอีกได้ อ่า สามล้านห้าแสน เจ็ดหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อย ห้า บวกอะไรล่ะ บวกตัวข้างหลัง บวกเจ็ดล้านหนึ่งแสน หกหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เรามาดูว่าตัวนี้มีทดไหม อ่ะ ให้เวลาคิดนะ ตัวนี้มีทดไหม มีไหมคะ มีทดไหมคะ อ่า เรามาดูเลย ห้าบวกสี่ ได้เท่าไหร่คะ ห้าบวกสี่ ศูนย์บวกเก้า เจ็ดบวกแปด เขียนคำตอบไว้นะ สี่บวกสี่ เจ็ดบวกหก ห้าบวกหนึ่ง สุดท้ายคือสามบวกสี่ อ่า ไม่ใช่ สุดท้ายคือสามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้เท่าไหร่ อย่าลืมบวกตัวทดนะ เด็กๆชอบลืมตัวทด เมื่อลืมตัวทดคำตอบเราก็ไม่ถูกต้อง อ่ะ มาดูพร้อมกัน อ่า เห็นไหมคะ ได้ผลลัพธ์ออกมา ห้าบวกสี่ได้เก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เจ็ดบวกแปดได้เท่าไหร่นะ สิบห้า สิบห้าทดหนึ่ง ถูกไหมคะ ทดหนึ่งบนเลขสี่ สี่บวกสี่ได้แปด บวกกับตัวทดเป็นเก้า เจ็ดบวกหกได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง ทดบนเลขห้าซ้ายมือ ห้าบวกหนึ่งได้หก หกใส่เลยไม่ได้ ต้องไปบวกตัวทด รวมแล้วได้เจ็ด เห็นไหมคะ คู่สุดท้าย สามบวกเจ็ดได้สิบ ใส่สิบลงมา ค่าของมัน จึงได้ สิบล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นำมาเขียนเป็นเลขไทย ถูกไหมคะ เรามาฝึกคิดข้อที่ สาม อ่า ดูที่โจทย์นะ เขียนโจทย์ไว้ในสมุดนะ จะได้ไปพร้อมๆกัน ตั้งเลยค่ะ อย่าลืมว่าการตั้งเลข การบวกต้องวางให้ตรงหลัก ถ้าเราวางเลขตรงกัน ตรงหลักกัน คำตอบเราจะได้ไม่คลาดเคลื่อน อ่ะ มาดู สองล้านสองแสนห้าหมื่นหกพัน บวกอะไรคะ บวก สี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ศูนย์บวกห้า ได้เท่าไหร่เขียนนะ ไม่มีทด ศูนย์บวกเก้า ไม่มีทด ศูนย์บวกเจ็ด ก็ไม่มีทด หกบวกสาม มีไหมนะ อ่ะ เขียนไว้ ห้าบวกแปด อย่าลืมนะ ถ้ามีทด ทดในเลขถัดไปที่อยู่ซ้ายมือ สองบวกเจ็ด เขียนคำตอบไว้ก่อนนะ สองบวกเก้า สี่ มีตัวบวกหรือไม่ ถ้ามีตัวบวกก็บวกกับตัวทดใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็หยิบสี่มาลงมาเลย ให้กระโดดมันลงมาเลยค่ะ อ่ะ เรามาดูพร้อมกัน อ่า เห็นไหมคะ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด หกบวกสามได้เก้า ไม่มีทด ถูกไหมคะ ห้าบวกแปดได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบนเลขสอง หลักถัดไปที่อยู่ซ้ายมือ สองบวกเจ็ดได้เก้า บวกทดหนึ่งกลายเป็นสิบ ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เลขสองซ้ายมือ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ด อย่าลืมตัวทด ทดหนึ่งกลายเป็นสิบสอง ใส่เลขสองทดอีกหนึ่ง เห็นไหมคะ สี่มีตัวบวกไหม ไม่มี แต่เมื่อกี้เราทดหนึ่งไว้ เราเอาไปสี่ไปบวกกับหนึ่งได้ห้า ดังนั้นคำตอบข้อนี้ ห้าสิบสองล้านสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นำตัวเลขนี้มาเขียนเลขไทยได้คำตอบดังนี้ เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยม สุดยอด ฝึกคิดบ่อยๆ เราจะเก่ง ถูกไหมคะ อ่า มาดูบทสรุปเลย เขาบอกว่าการหาผลบวกจำนวนที่มีหลายหลัก ทำได้โดยการนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาวางบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักเดียวกันครบสิบ หรือมากกว่าสิบ ให้ทดจำนวนที่ครบสิบ ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางซ้ายมือ เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้คุณครูบอกไว้ย้ำแล้ว อันดับอีกอันดับหนึ่งคืออย่าลืมการวางเลขให้ตรงหลัก ถ้าเราไม่มีรูปของตาราง ถูกไหมคะ ในชั่วโมงนี้ คุณครูขอฝากไว้ ให้เด็กๆไปฝึกทำการบวกที่มีการทด และไม่มีการทดนะคะ อย่าลืม กด ดาวน์โหลดใบงานนะคะ ไปทำ ชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ